ดูก่อนภิกษุทั้งหลายตถาคตเคยเป็นมนุษย์ในชาติก่อน ในภพก่อนในกำเนิดก่อนเป็นผู้ให้ของที่ควรเคี้ยว ของเคี้ยวก็คือพวกขนมทั้งหลายแหละ และของที่ควรบริโภค ก็คือพวกข้าวปลาอาหาร ของที่ควรลิ้มของที่ควรลิ้มก็คือพวกน้ำผึ้ง พวกน้ำผึ้งพวกน้ำอ้อยพวกนี้เรียกของควรลิ้มแล้วก็ของที่ควรดื่มก็พวกน้ำปานะทั้งหลาย น้ำดื่มอันประณีตและมีรสอร่อย ตถาคตนั้นย่อมเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์เบื้องหน้าแต่ตายเพราะกายแตกเพราะกรรมนั้นอันตนทำสั่งสมพอกพูนไพบูลย์ ครั้นจุติจากโลกสวรรค์นั้นแล้วมาสู่ความเป็นอย่างนี้ย่อมได้มหาปริศลักษณะนี้คือ มีเนื้ออูมก็คือมีเนื้อเนี่ยเต็มในที่เจ็ดสถาน คือที่หลังพระหัตถ์ทั้งสองก็มีมังสะอูม ที่หลังพระบาทคือหลังเท้าทั้งสองก็มีมังสะอูม ที่พระอังสาคือบ่าทั้งสองก็มี มังสะอูมที่ลำพระสอคือที่คอก็มีมังสะอูม พระมหาบุรุษทรงสมบูรณ์ด้วยพระลักษณะนั้นหากทรงครอบครองเรือน จะเป็นพระเจ้าจักรพรรดิ เพราะมีลักษณะอย่างนี้เนี่ยเมื่อเป็นพระราชาก็จะได้รับผลอันนี้คือ ย่อมได้ของที่ควรเคี้ยวเป็นพระราชาก็คือของเคี้ยวของบริโภคของเสวยเนี่ยเยอะเลย ของที่ควรลิ้มน้ำที่ควรดื่มอันประณีตมีรสอร่อย ถ้าหากว่าออกบวชจะได้เป็นพระพุทธเจ้าถ้าได้เป็นพระพุทธเจ้าจะได้รับผลข้อนี้คือทรงได้ของที่ควรเคี้ยว ของที่ควรบริโภคของที่ควรลิ้มน้ำที่ควรดื่มอันประณีตมีรสอร่อย ถ้าออกบวชนี่พระพุทธเจ้ามีของฉันเยอะแต่ว่าจะฉันหรือเปล่าอีกเรื่องหนึ่งนะแต่ว่าเฉพาะของฉันเนี่ย คนเนี่ยเอาไปถวายบอกเป็นโกดังเลย เพราะฉะนั้นพระโบราณอาจารย์ทั้งหลายจึงกล่าวคาถาประพันธ์ในลักษณะเหล่านั้นว่า พระมหาบุรุษเป็นผู้ให้ของที่ควรเคี้ยวของที่ควรบริโภคของที่ควรลิ้มและน้ำที่ควรดื่มมีรสอันสูงสุด และเลิศเพราะกรรมที่ทรงประพฤติดีแล้วนั้นพระมหาบุรุษนั้นจึงบันเทิงยิ่งนานในสวนนันทวัน นันทะแปลว่า เพลิดเพลินยินดีหรือว่าน่ารื่นรมอะไรเงี้ยนะวนะก็คือป่าก็ไปอยู่ในสวนที่น่าเพลิดเพลินน่ารื่นรม มาในโลกนี้ย่อมได้มังสะอูมในเจ็ดแห่งที่ฝ่า พระหัตถ์และพระบาทอ่อนนุ่ม บัณฑิตผู้ฉลาดในพยัญชนะและนิมิต ได้กล่าวเพื่อความเป็นผู้ได้ของเคี้ยวและของบริโภคอันมีรสอันนั้นเรื่องนิ้วมือเนี่ยดูปั๊บเนี่ยสามารถที่จะบอกนิมิตได้ว่าคนนั้นเนี่ย มีของกินเยอะหรือไม่เยอะนะ เรียนตำราก็บอกว่าตำราดูมือเนี่ยก็พอรู้นะว่าคนที่เขาศึกษาด้านนี้มาดูแค่มือเฉยๆเนี่ยรู้เลยว่า คนนี้หาพอกินหรือว่าไม่พอกิน ของอาตมาเนี่ยไปให้เขาดูบอกโอ้มืออย่างนี้ทำไม่พอกินแล้วเขาว่างั้นอ๋อพระพุทธเจ้าไม่ให้สะสมว่างั้น มัน เขาเขาดูออกนะจริงๆอ่ะพวกนิ้วมือพวกอะไรเนี่ยเป็นเครื่องบ่งบอกว่านิมิตเป็นยังไงว่าทำพอกินหรือว่าไม่พอกิน ลักษณะนั้นใช่ว่าจะส่องความแม้แก่พระมหาบุรุษผู้เป็นคฤหัสถ์เท่านั้นนิ้วมืออย่างที่ว่าเนี่ยไม่ใช่แค่เป็นฆราวาส ถึงพระมหาบุรุษออกทรงผนวดก็ย่อมจะได้ของเคี้ยวและของควรบริโภคนั้นเหมือนกัน ก็คือถ้าพระองค์จะฉันปุ๊บเนี่ยสมมติอาหารเนี่ยวางในบาตรเต็มเรียบร้อยปุ๊บเทวดาเนี่ยจะหยอดโอชาทิพย์ลงไปแทรกหมดเลยแล้วพระองค์ก็จะฉัน พระองค์ก็จะได้ของที่ควรบริโภคนั้นเหมือนกันพระองค์ได้ของควรเคี้ยวและควรบริโภคมีรสอันสูงสุดบัณฑิตทั้งหลายกล่าวแล้วว่า พระองค์เป็นผู้ตัดกิเลสเครื่องผูกพันของคฤหัสถ์ทั้งปวงเสียคือตอนหลังออกบวชก็ได้เป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า อันการให้ทานนี้ไม่ใช่ธรรมดาเหมือนกันเนาะทานนี้เป็นบารมีไหม เป็นบารมีข้อที่หนึ่งคือทานบารมีเพราะฉะนั้น ถ้าหากว่าผู้ที่ยังไม่ถึงฝั่งอย่าเพิ่งทิ้งเรือซะก่อนนะ <laughs> ก็บอกโอ้ฉันจะนิพพานและทานก็เลยไม่ให้เลยไปกันใหญ่เลยเพราะฉะนั้นถ้ายิ่งคนที่เห็นโทษในวัฏฏะมากเท่าไหร่ เครื่องอุ่นใจนอกจากทานเป็นต้นไปแล้วจะมีอย่างอื่นเป็นเครื่องอุ่นใจได้ไหมเพราะฉะนั้นการให้ทานเป็นต้นจึงเป็นเครื่องอุ่นใจไว้ก่อนใช่ไหมถึงจะไม่ได้รับผลคือมรรคผลนิพพานเพราะว่าอินทรีย์ห้ายังไม่แก่กล้าบริบูรณ์พอที่จะบรรลุมรรคผลได้ก็ยังมีทานมีอะไรเป็นเครื่องเป็นเครื่องเกาะ เป็นที่พึ่งเป็นที่อาศัยเพราะฉะนั้นในพระสูตรทั่วไปพระผู้มีพระภาคเวลาจะทรงแสดงธรรมพระองค์ก็จะแสดงในเรื่องของ ทานเนี่ยเยอะนะพระสูตรที่แสดงเรื่องทาน เรียกว่าอนุปุพพิกถาพระองค์เนี่ยแสดงส่วนใหญ่เลยเป็นอนุปุพพิกถาถ้าแสดงกับประชาชนทั่วไป แต่ถ้าเป็นภิกษุนะ เรื่องขันธ์ธาตุอายตนะแต่ถ้าเป็นฆราวาสก็เรื่องทานเรื่องศีลเรื่องภาวนาแต่ฆราวาสยุคนี้ฟังแต่เรื่องปรมัตถ์อย่างเดียวเลยนะมาฟังเรื่องทานมากไม่สนุกละฟังเรื่องปรมัตถ์หน่อย ทำได้ไม่ได้อีกเรื่องนึง ขอฟังไว้ก่อนนะได้บุญเยอะแล้ว ได้ฟังในขณะที่ได้ฟังได้คิดตามบ้างก็ยังดีแต่ถ้าหากว่าสามารถเอาความรู้เหล่านี้ไปใช้ในชีวิตจริงๆได้เป็นของที่ประเสริฐมาก เพราะว่าเรื่องการให้เป็นต้นเนี่ยนะมันก็บ่งบอกนิมิตใช่ไหมว่า ร่างกายเนี่ยส่วนหนึ่งเป็นกรรมชรูป นิมิตอันนี้เนี่ยส่องถึงกรรมในอดีตของเขาได้เลยว่าคนนั้นเนี่ยเป็นอย่างไรมาพฤติกรรมที่เขาบำเพ็ญอยู่ในชีวิตประจำวันส่องถึงชีวิตของเขาในอนาคต สิ่งที่มีอยู่ในชีวิตประจำวันส่องถึงอดีตกรรม คำว่าอดีตกรรมนี้ไม่ได้บ่งถึงอดีตชาติอย่างเดียวนะ ใช่ไหมกรรมที่ให้ผลนี่มีสามสามอย่างใช่ไหมหนึ่งทิฏฐธรรมเวทนียกรรมกรรมที่ให้ผลใน ชาตินี้สองอุปชาเวทนียกรรมกรรมที่ให้ผลใน ชาติหน้าแสดงว่าชาติที่แล้วอ่ะถ้าชาตินี้นะของชาติที่แล้วอ่ะ ถ้าหากว่าอปราปริยเวทนียกรรมก็คือเมื่อถอยหลังไปสามชาติที่แล้วอ่ะพวกนี้ก็เป็น เรื่องของกรรม นั้นถ้าเรามองปุ๊บเราจะมองชีวิตของแต่ละขณะแต่ละขณะออกแต่ถ้ารู้เรื่องกรรมอย่างนี้มากโอ้ฉันทำกรรมไว้แล้วฉันคงได้ดีแน่เลยนอนเลยตื่นเช้ามาโอ้บุญมีอ่ะก็จะมีคนเอาอาหารมาให้กินละมั้ง คิดอย่างนี้ถามว่าเข้าใจเรื่องกรรมถูกไหม ถูกไม่หมด <laughs> ถูกเหมือนกันแต่ถูกไม่หมดนะวันแรกๆเขาอาจจะมาให้กินก็ได้เขานึกว่าป่วย <laughs> วันต่อๆไปไอ้นี่ขี้เกียจนี่วะ <laughs> อดเลยกันนี้ เพราะเรื่องของกรรมนั้นศึกษาให้ดีเพราะว่ากรรมจะให้ผลต้องอาศัยหนึ่งกรรมจะให้ผลได้ หนึ่งอาศัยคติ สองอาศัยอุปธิ สามอาศัยกาละ สี่อาศัยประโยคะปัจจัยสี่อย่างนะกรรมในอดีตจึงจะให้ผลได้ถ้าไม่ประกอบด้วยกาละคติอุปธิประโยคะ ไม่ใช่ว่าโอ้ยนั่งบนบานศาลกล่าวและกรรมจะให้ผลนะ ไม่ใช่ เพราะจะต้องศึกษาเรื่องสี่อย่างนี้ให้ดีกันแล้วกัน ทีนี้ต่อไปดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ตถาคตเคยเป็นมนุษย์ในชาติก่อนในภพก่อน กำเนิดก่อนเป็นผู้สงเคราะห์ประชาชนด้วยสังคหวัตถุสี่ประการ ก็คือวัตถุเป็นที่สงเคราะห์สี่ประการนั้นก็คือด้วยการให้นะก็คือการให้ปันการแบ่งข้าวของให้ แล้วก็ต่อไปก็ด้วยการกล่าวคำอันเป็นที่รัก ปิยวาจาการกล่าววาจาอันเป็นที่รัก ด้วยการประพฤติตนให้เป็นประโยชน์ อันนี้เขาเรียกว่าอัตถจริยาการประพฤติให้คนอื่นเขาได้รับประโยชน์ และก็สามความเป็นผู้มีตนเสมอ ฉะนั้นคนที่เกี่ยวข้องในลักษณะเป็นหัวหน้าคนนั้นน่ะจะต้องมีสังคหวัตถุสี่ประการนี้อย่างเช่นพระราชา คำว่าพระราชาก็คือผู้ยังประชาชนให้ยินดีในสังคหวัตถุสี่นี้หรือว่าถ้าหากว่าทั่วไป ผู้ที่เป็นหัวหน้าคนนั้นถ้าหากว่าขาดสังคหวัตถุสี่ประการนี้แล้วเขาไม่สามารถที่จะเป็นหัวหน้าคนได้อย่างอุบาสกในสมัยก่อนนี้มีลูกศิษย์อยู่ห้าร้อยหรือว่ามีบริวารติดตามไปไหนก็ด้วยมีอยู่ห้าร้อยท่าน ในบริวารห้าร้อยนั้นน่ะพระผู้มีพระภาคก็ถามว่า ทำไมจึงมีบริวารเยอะอย่างนี้ อุบาสกก็เล่าว่าในบริวารของเขา บุคคลที่ควรแก่การให้ อุบาสกนี้ก็จะให้ บุคคลบางคนแค่เขาต้องการเฉพาะถ้อยคำอันเป็นที่รัก หรือว่าเรียกว่าปิยวาจาพูดดีด้วยกันก็พูดดีด้วย ถ้าหากว่าคนไหนเขาอยากได้รับประโยชน์ เขาต้องการคำปรึกษา เขาอยากให้เราแนะนำก็แนะนำเข้าไป คนไหนที่ว่ามีชาติเท่ากันมีตระกูลเสมอกันก็อันนี้เป็นเพื่อนสนิทไปไหนไปด้วยกันอะไรด้วยกันลักษณะนี้ ความที่เขาประพฤติในสังคหวัตถุสี่นี่แหละทำให้เขามีบริวารมากแต่ถ้าขาดอย่างใดอย่างหนึ่ง ขาดการให้ปัน ขาดปิยวาจาขาดการประพฤติสิ่งที่เป็นประโยชน์หรือว่าขาดการประพฤติที่สม่ำเสมอนี่ก็เป็นอุปสรรคเหมือนกันนะบางทีคนใกล้ชิดนั่นแหละเป็นคนทำลาย ตถาคตย่อมเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์เบื้องหน้าแต่ตายเพราะกายแตกเพราะกรรมนั้นอันตนทำสั่งสมพอกพูนไพบูลย์ครั้นจุติจากโลกสวรรค์นั้นมาแล้วมาสู่ความเป็นอย่างนี้ ย่อมได้ซึ่งมหาปุริสลักษณะสองประการ ผู้ที่ประพฤติสังคหวัตถุสี่อานิสงส์ของเขาก็คือ ฝ่าพระหัตถ์และฝ่าพระบาทอ่อนนุ่ม ฝ่ามือฝ่าเท้าเนี่ยอ่อนนุ่ม ฝ่าพระหัตถ์และฝ่าพระบาทมีลายเหมือนตาข่าย นะมีลายเป็นตะแกรงเป็นตาข่าย พระมหาบุรุษสมบูรณ์ด้วยลักษณะทั้งสองนั้นถ้าอยู่ครองเรือนจะได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิ ผู้ที่มีลักษณะอย่างนี้จะได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิเมื่อเป็นพระเจ้าจักรพรรดิแล้วจะได้รับผลอย่างไรอีกบ้าง ก็บอกว่าเมื่อเป็นพระเจ้าจักรพรรดิจะมีบริวารชนอันพระองค์ทรงสงเคราะห์ดีแล้ว บริวารชนที่พระองค์ทรงสงเคราะห์แล้วเป็นอย่างดีนั้นก็คือพราหมณ์ พวกกษัตริย์ที่ปกครองบ้านเมืองก็ต้องมีพราหมณ์เป็นบริวารมีคฤหบดีเศรษฐีเป็นบริวารมีชาวนิคมชนบทโหราจารย์มหาอมาตย์ กองทหารนายประตูอมาตย์บริษัทเป็นเจ้าเป็นเศรษฐีเป็นกุมารพระราชาก็จะมีคนทั้งหลายเหล่านี้เป็นบริวารก็เรียกว่าผู้ที่ทำสังคหวัตถุสี่มากเกิดมาชาติหลังก็จะมีบริวารเยอะ เมื่อมหาบุรุษนั้นออกบวชจะได้เป็นพระพุทธเจ้า ได้เป็นพระพุทธเจ้าจะได้อานิสงส์อะไรพิเศษเพิ่มเติมอีกบอกว่าเมื่อพระมหาบุรุษ ทรงผนวดเป็นพระพุทธเจ้าจะได้ผลคือมีบริวารชนอันพระองค์ทรงสงเคราะห์แล้วเป็นอย่างดี บริวารชนที่พระองค์สงเคราะห์เป็นอย่างดีนั้นเป็นภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกาเป็นเทวดาเป็นมนุษย์เป็นอสูรเป็นนาคเป็นคนธรรพ์พระพุทธเจ้านี่ทรงสงเคราะห์เยอะนะสงเคราะห์ทั้งภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกาเทวดามนุษย์อสูรนาคและคนธรรพ์เยอะ ทุกวันนี้ก็ฉันของพระพุทธเจ้าอยู่เหมือนกัน คำสอนเหล่านี้ก็ของพระพุทธเจ้าแสดงว่าพระองค์สงเคราะห์เราไว้นะ ทำไมสงเคราะห์ไว้ปานนี้แย่แล้ว อกุศลจิตเกิดแล้วปานนี้ เพราะฉะนั้น พระองค์นี้สงเคราะห์พุทธบริษัทด้วยสงเคราะห์ทั้งอมนุษย์ด้วย พระองค์สงเคราะห์ด้วยอะไร บางคนควรช่วยสงเคราะห์ด้วยข้าวของพระองค์ก็สงเคราะห์ด้วยของใช้อย่างเช่นภิกษุเนี่ยพระองค์ก็ควรสงเคราะห์ด้วยปัจจัยสี่ใช่ไหม พระองค์ก็ทรงอนุญาตปัจจัยสี่เอาไว้ให้พระภิกษุ บางคนนี้พระองค์ควรสงเคราะห์ด้วยปิยวาจา ด้วยการกล่าวถ้อยคำที่ดี คำที่ดีก็คือคำที่มีประโยชน์ก็คือพระองค์ทรงแสดงธรรมแก่ พุทธบริษัททั้งหลายอันพระองค์ก็ทรงสงเคราะห์ พุทธบริษัททั้งหลายไม่ว่าจะเป็นฆราวาสหรืออมนุษย์ทั้งหลาย แล้วพระโบราณอาจารย์ได้ประพันธ์ว่าพระมหาบุรุษทรงทำแล้วทรงประพฤติแล้วซึ่งการให้ ซึ่งความเป็นผู้ประพฤติให้เป็นประโยชน์ ซึ่งความเป็นผู้กล่าวถ้อยคำเป็นที่รัก ซึ่งความเป็นผู้มีฉันทะเสมอกัน ให้เป็นความสงเคราะห์อย่างดีแก่ชนเป็นอันมากย่อมไปสู่สวรรค์ด้วยคุณอันตนมิได้ดูหมิ่น กาว่ากุศลธรรมเหล่านี้ขณะประพฤติก็ไม่ได้ดูหมิ่นกุศลไม่ดูถูกดูหมิ่นกุศลที่ประพฤติแต่ตรงกันข้าม พระโพธิสัตว์นั้นเป็นผู้ที่เคารพในกุศลที่ท่านบำเพ็ญมากเคารพในกุศลยำเกรงในกุศล จุติจากสวรรค์แล้วเวียนมาโลกนี้ก็เป็นพระกุมารยังหนุ่มแน่นงดงาม ย่อมได้ความเป็นผู้มีฝ่าพระหัตถ์และฝ่าพระบาทอ่อนนุ่ม ความเป็นผู้มีฝ่าพระหัตถ์และฝ่าพระบาทมีลายเป็นตาข่ายงามอย่างยิ่งและมีส่วนสวยน่าชมด้วย พระองค์มาสู่แผ่นดินนี้มีบริวารชน พระองค์ตรวจตราและสงเคราะห์ดีตรัสด้วยคำเป็นที่น่ารักแสวงหาประโยชน์เกื้อกูลและความสุขให้ ทรงประพฤติคุณงามความดีที่พระองค์ชอบเป็นอย่างยิ่ง ถ้าพระองค์ทรงละการบริโภคกามทั้งปวงเป็นพระชินะตรัสธรรมกถาชินะแปลว่า ชนะพระพุทธเจ้าชนะอะไร เรียกว่าพระพิชิตมารพระพุทธเจ้าเป็นผู้ชนะมารมารกี่อย่างมารมีอยู่ห้าอย่างพระพุทธเจ้านั้นเป็นผู้ชนะมารห้าหนึ่งชนะ กิเลสมารก่อนพระองค์นี้ไม่มีกิเลสมาร โลภะโทสะโมหะตัวใดจะไปรบกวนสภาพจิตของพระองค์ให้ให้ระคายเคืองว่างั้นจิตไม่เศร้าหมองอ่ะ ก็บอกว่าจิตของพระผู้มีพระภาคเจ้านั้นเหมือนแท่งทองชมพูนุชที่ผ่านการหล่อหลอมไล่สนิมออกเป็นอย่างดีแล้วไม่มีสนิมที่จะไปทำให้ทองนั้นเศร้าหมองได้จิตใจของพระผู้มีพระภาคก็เหมือนกันเรียกว่าปัดเป่าบาปอกุศลนั้นออกจากสภาพจิตทั้งหมดด้วย อรหัตตมรรคเรียกว่าอุปกรณ์ในการชำระกิเลสก็คืออรหัตตมรรคนั่นแหละพระองค์ละได้หมดทารอมทั้งวาสนาพระองค์ได้ละกิเลสมารเรียบร้อยและชนะมารข้อที่หนึ่งสองพระองค์ทรงชนะ เทวปุตตมาร เทวดาที่เป็นมารที่จะมาเบียดเบียนย่ำยีพระองค์ก็ไม่สามารถที่จะทำลายพระองค์ได้ สาม อะไรอีก ขันธมารขันธมารที่จะรบกวนสภาพจิตของพระองค์ให้ ไม่เจริญกุศลเนี่ยเป็นไปไม่ได้นั้นร่างกายของพระองค์จะเหน็ดเหนื่อยจะป่วยหรือยังไงก็ตามพระองค์ก็เข้าพระสมาบัติได้ ขันธ์นี้ไม่สามารถที่จะรบกวนพระองค์ได้ อภิสังขารมาร บาปทั้งหลายแหล่หรืออกุศลทั้งหลายแหล่หรือแม้กระทั่งเจตนาที่เป็นกุศลเนี่ยที่จะก่อภพใหม่พระองค์ก็ละเด็ดขาดแล้วพระผู้มีพระภาคเจ้านั้นละการเกิดแล้วเมื่อละการเกิดนี่ชื่อว่าละอะไรด้วย ละความตายด้วยเพราะฉะนั้นละมัจจุมารเรียบร้อยแล้วเพราะชนะมารห้า ได้นะห้าอย่างมีอะไรบ้างหนึ่ง กิเลสมารสอง เทวปุตตมารสาม ขันธมารสี่ อภิสังขารมารสุดท้าย มัจจุมาร และไอ้มัจจุนี่ครอบงำเราหรือเปล่า ข่าวสะเทือนใจเนี่ยเยอะนะจุติจิตเนี่ยมันใกล้ๆหูนั่นแหละ นานๆเข้ามันก็ใกล้จมูกด้วยนะมันฟิตๆได้ชักได้กลิ่นนะ เคยไปงานศพหรือเปล่านั่นแหละมันได้กลิ่นด้วยอ่ะ แล้วพระองค์เป็นพระชินะอย่างนี้พระองค์ก็ยังตรัสธรรมกถา ธรรมกถาที่พระผู้มีพระภาคได้ทรงกล่าวทรงแสดงแก่ประชุมชน ชนทั้งหลายก็จะสนองคำของพระองค์เลื่อมใสยิ่งนัก พระองค์นี้ทรงแสดงธรรมอย่างนี้แล้วประชาชนก็ทรงเลื่อมใสในในคำสอนของพระองค์นะครั้นฟังธรรมแล้วย่อมพากันประพฤติธรรมสมควรแก่ธรรมเออพระองค์เนี่ยมีความพิเศษว่าคำสอนของพระองค์เมื่อพระองค์กล่าวพระองค์แสดงพระองค์ตรัสไว้แล้วเนี่ยประชาชนหรือประชุมชนทั่วไปก็ประพฤติปฏิบัติตามพระองค์ท่าน ผู้ที่ปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรม อย่างบางประเทศนะบางยุคนั้นอ่ะ ไม่มีปุถุชนแม้แต่คนเดียวเลย บางแห่งอย่างที่ศรีลังกาเนี่ยบางยุคเนี่ย เป็นพระอริยเจ้าหมดทั้งเกาะเลย ไม่มีปุถุชนแม้แต่รูปเดียว ในในจำนวนภิกษุเหล่านั้นเพราะท่านเหล่านั้นเป็นผู้ที่ปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรม คำว่าปฏิบัติธรรมก็คือการเจริญศีลสมาธิปัญญานี่เรียกว่าเป็นการปฏิบัติธรรมสมควรแก่โลกุตระธรรมการเจริญกุศลธรรมสมควรแก่โลกุตระธรรมเช่นการเจริญสติปัฏฐานสมควรแก่มรรค หรือว่าการพิจารณาทุกข์สมควรแก่การรู้แจ้งอริยสัจ ขอเข้าใจนะ ถ้าเป็นการพิจารณาเรื่องของ ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค จนได้ตรัสรู้จริงๆอ่ะ เรียกว่าพิจารณาจนสมควร ใคร่ครวญพิจารณาเพ่ง หรือปริญญาสามในขันธ์ธาตุอายตนะจนได้รู้แจ้งอริยสัจอย่างเงี้ยเรียกว่าเป็นผู้ที่ปฏิบัติธรรมสมควรแก่ แก่ธรรม เพราะว่าสิ่งเหล่านี้ก็อยู่ในธรรมะประเภทโสตาปฏิยังคธรรม เรียกว่าเป็นธรรมะอยู่ในองค์ที่ทำให้บรรลุเป็นพระโสดาบันมีอยู่สี่อย่างนะธรรมะข้อนี้เนี่ยพูดบ่อย จะได้เป็นคาถากันนรกได้ไง เมื่อปฏิบัตินะ ไปท่องเฉยๆนี่ไม่แน่นะ แต่ไม่แน่นะเป็นธรรมานุสติอาจจะได้ไปดีก็ได้ถ้าท่องด้วยศรัทธานะ อาจจะเป็นธรรมานุสติใช่ไหมหนึ่งโสตาปฏิยังคธรรมคือหนึ่ง หนึ่งนะสัพปุริสูสังเสวะก็คือการคบสัพบุรุษอันนี้เราคบไหมหนึ่งนะคนถึงไตรสรณคมนี่ก็เริ่มถือว่าคบสัพบุรุษแล้วนะเพราะเราเป็นผู้ที่มีพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์เป็นสรณะใช่ไหม และต่อไปอีกสัทธรรมสวนะ ก็ศึกษาพระธรรมคำสอนหรือว่าฟังพระธรรมคำสอนอันนี้ก็เป็นองค์ที่สองสาม โยนิโสมนสิการะแปลว่าอะไรคะ โยนิโสแปลว่าอะไร ก็บอกว่าฉลาดคิด คิดยังไงฉลาดคิดก็คิดตามคำสอนนั่นแหละพระพุทธเจ้าท่านว่าขันธ์ห้าเราก็คิดเออนี่ขันธ์ห้านะก็พิจารณาตามท่านเออนี่รูปขันธ์ใช่ไหม คิดตามท่านอ่ะพระพุทธเจ้าท่านว่าไม่เที่ยงเราก็คิดตามเออมันไม่เที่ยงคิดตามท่านอ่ะนั่นแหละก็เรียกว่า โยนิโสมนสิการะ ถามว่าคำสอนพระพุทธเจ้าผิดพลาดไหม ไม่ผิดพลาดถ้าเราคิดตามนี่ถูกไหม โอ้ทำไมคิดตามไอ้คิดตามพระองค์ไม่ถูกเขาจะทำยังไงถูกไปคิดเองถูกไหมไม่มีทางหรอก ถ้าเราคิดเองแล้วคิดได้ถูกเลยนะคนนั้นเป็นพระปัจเจก ถ้าตรัสรู้เองโดยที่ไม่ต้องคิดตามที่ที่ได้ฟังมานะ คนนั้นคือพระปัจเจกพุทธเจ้าเพราะฉะนั้นพระสาวกทั้งหลาย ที่พบในพระคัมภีร์นะผู้ที่ตรัสรู้อริยสัจนั้นน่ะท่านจะมีธรรมะหมวดใดหมวดหนึ่งในการตรึก เพราะฉะนั้นคำว่าพหูสูตรนี้จึงไม่ได้แปลว่าฟังเยอะแยะมากมายนะ แต่ว่าฟังแม้คาถาสี่บาทคาถาสี่บาทก็คือหนึ่งคาถาหนึ่งคาถามีสี่บาทก็คือประมาณสองบรรทัด ฟังบทนั้นเนี่ย เข้าใจ แล้วเอามาใคร่ครวญปฏิบัติจนได้บรรลุมรรคผลนั่นแหละเขาเรียกว่าเป็นผู้ที่ เป็นพหูสูตรแล้วเป็นผู้ที่ปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรมแล้วเหมือนพระพาหิยะนี่ใช่ไหมพระพาหิยะท่านฟังไม่มาก แต่ท่านท่านเห็นในในคำสอนเหล่านั้นมากถ้ามีคนกล่าวว่า ปฏิบัติธรรมนี่ทำยังไงก็เห็นสักแต่ว่าเห็น อ่าอย่างนี้ชื่อว่ากล่าวถูกไหม ถูกไหม มันทำไมจึงไม่ถูก อ๋อกลัวเขาจะแซงหน้าเฉยๆนะแต่ถ้าอย่าพูดอย่างนี้แปลว่าเห็นสักแต่ว่าเห็นถ้าเป็นปฏิบัติถูกถ้าเขาทำได้แล้วได้ผลนี่เขาจะแซงหน้าเพราะเรามาเรียนตั้งเยอะเราไม่ได้เลยอ่ะอ่าไม่ใช่อย่างนั้น <laughs> ถามว่าเออที่ถูกเป็นยังไงเห็นสักแต่ว่าเห็นนะถ้าเราจะคิดดูนะว่า ผู้ที่ปฏิบัติธรรมนะเห็นสักแต่ว่าเห็นสีเท่านั้น ถามว่าการพ้นทุกข์เนี่ยพ้นด้วยมรรคมีองค์แปดใช่ไหม ใช่เห็นสักแต่ว่าเห็นอยู่ในมรรคข้อไหน ข้อไหน เอาเห็นสักแต่ว่าเห็นหนึ่งเอาสัมมาทิฏฐิเลยนะเป็นกรรมสกตาสัมมาทิฏฐิไหม เอาต้องเอามาวิเคราะห์นะไม่ใช่เห็นสักแต่ว่าเห็นโอ้สีเท่านั้นแหละเสร็จแล้วโอ้ไม่เที่ยง เสร็จแล้วก็แค่นั้นโอ้ถ้าแค่นั้นมันก็ มันง่ายไปเนาะ แม้มันง่ายไปงั้นก็บรรลุกันหมดแล้วเพราะฉะนั้น ผู้ที่จะตรัสรู้ธรรมก็ด้วยมรรคมีองค์แปดนั่นแหละเห็นสักแต่ว่าเห็นเมื่อเห็นสักแต่ว่าเห็นปุ๊บเนี่ย เห็นเธอพึงทำศึกษาสักว่าเห็น ใช้คำว่าศึกษาก่อนนะถ้าเป็นคำพูดที่สมบูรณ์เนี่ยเห็นเธอพึงทำศึกษาสักแต่ว่าเห็นศึกษาเป็นชื่อของ สิกขาสิกขาสาม เห็นศึกษาด้วยสิกขาสาม เห็นยังไงเป็นศีลสิกขา ใช่ไหมเห็นยังไงเป็นศีล ไล่มาก่อนว่าศีลมีกี่อย่าง ความบริสุทธิ์ของศีลมีสี่อย่างหนึ่งปฏิโมกขสังวรสองอินทรีย์สังวรสาม ปัจจยสานิสิตศีลสี่อาชีวปาริสุทธิศีลเออเมื่อเห็นยังไงแล้วศีลสี่อย่างบริสุทธิ์ นี่ในชั้นต้นเลยนะศีลสิกขาต้องเกิดก่อน หรือไม่คนนั้นต้องศีลสิกขาบริบูรณ์มาแล้ว เพราะเห็นเห็นอย่างไรศีลสิกขาจึงจะบริบูรณ์ สมมติมองเห็นปั๊บเนี่ยคิดฆ่ามีไหมอย่างเงี้ยใช่ไหม ประเภท ประเภทอะไรศีลประเภทข้อหนึ่งนะศีลสังวรจะเกิดขึ้น ต่อไปสติสังวรเห็นยังไงใจไม่เป็นบาปอ่ะ เห็นอย่างไรใจไม่เป็นอภิชาและโทมนัสไม่ถือโดยนิมิตอนุพยัญชนะ ก็คือเห็นแล้วกุศลจิตอย่างใดอย่างหนึ่งเกิดขึ้นได้ ทีนี้ต่อไปเป็นปัจจยสานิสิตศีลเห็นยังไงแล้วศีลข้อปัจจัยสี่จึงจะได้ก็แสดงว่าเข้าไปเห็นนี่เห็นอะไร สาธกะสัมปชัญญะจะเข้ามาเห็นในสิ่งนั้นๆและเกิดประโยชน์อะไร มันต้องมีการพิจารณาตัวนี้ เป็นอย่างดีแล้วต่อไปนะอาชีวะเห็นเหล่านั้นเกี่ยวกับอาชีพไหม ถ้ารักษาได้บริบูรณ์ทั้งสี่อย่างนี้เป็นอธิศีล สิกขาเห็นแล้วเป็นอธิจิตสิกขาได้อย่างไร ในขณะเห็นถ้าเห็นสีใช่ไหมสีคือ สีคือรูปรูปมีสมุฏฐานเท่าไหร่ ถ้ารูปมีสมุฏฐานสี่แสดงว่าในสีนั้นน่ะมีรูปกลาปเกิดร่วมด้วยเท่าไหร่ สีเนี่ยสามารถเกิดร่วมด้วยกับรูปทุกทุกกลุ่มทุกกลาป ในนั้นมีสีด้วยสีบางอย่างมีกรรมเป็นปัจจัยสีบางอย่างมี จิตฉะนั้นการพิจารณาสีเหล่านี้น่ะสีบางอย่างเป็นผมเป็นขนเป็นฟันเป็นเล็บเป็นหนังเป็นเนื้อพิจารณาโดยธาตุสี่เป็นต้นก็เป็น อธิจิตใช่ไหม เป็นอธิจิตหรือเป็นสมาธิคำว่าสมาธินั้น ส่วนใหญ่จะนึกถึงอิริยาบถ คำว่าสมาธินี้เป็นชื่อยกตัวอย่างคือจตุธาตุวัฏฐานการพิจารณาธาตุสี่ พิจารณาธาตุสี่ทั้งกายภายในและภายนอกพิจารณาปฐวีธาตุอาโปธาตุวายโยธาตุเตโชธาตุธาตุสี่ปฐวีธาตุมีเท่าไหร่ใช่ไหมมีอะไรบ้าง พิจารณาพวกนี้มากๆเจริญพอกพูนอันนี้เป็นอธิจิตต สิกขา เมื่อพิจารณาธาตุสี่นี้มากๆขึ้นจะเห็นว่าธาตุสี่เนี่ย แม้แต่ผมมีสมุฏฐานสี่เริ่มไปหาเรื่องกรรม พวกนี้เริ่มเป็นเป็นประเภทญาตปริญญา ผมก็ไม่เที่ยงเป็นต้นก็เป็น ตีรณปริญญา ทีนี้ก็จะละวิปลาสในสิ่งเหล่านั้นได้ก็จะเป็น ปหานะปริญญาหันปริญญาหรือสิกขาจะบริบูรณ์ได้ด้วยอาการอย่างนี้โอ้เห็นสักแต่ว่าเห็นกันนั่งกับพริบตาเฉยๆเอาเผื่อจะได้ดีกับเขาบ้างไม่ใช่แค่นั้นแน่นอนเพราะฉะนั้นในการเห็นการได้ยินปั๊บถ้าเป็นเป็นไปกับคำสอนนั้นต้องสงเคราะห์ลง สิกขาสามต้องสงเคราะห์ลงมัชฌิมาปฏิปทาเพราะข้อปฏิบัติเพื่อให้ถึงความพ้นทุกข์ได้แก่ มัชฌิมาปฏิปทาข้อปฏิบัติสายกลางคือสัมมาทิฏฐิเป็นต้น เพราะฉะนั้นสัมมาทิฏฐิในเบื้องต้นจะต้องมีความเข้าใจในเรื่องของกรรม เข้าใจในเรื่องของกรรมเช่นสีก็เป็นส่วนหนึ่งเป็นผลของกรรมสภาพจิตที่เกิดขึ้นในขณะเห็นสีก็เป็นตัว กรรม ต้องวิเคราะห์เรื่องพวกนี้อย่างละเอียดพอสมควรอ่ะ สมควรนี่แค่ไหนเอาแค่มรรคจิตเกิดก็พอแล้วล่ะ อรหัตตมรรคเกิดก็พอแล้วจบแล้วจบการศึกษาแค่นั้นแหละ แต่ไม่ธรรมดานะก็บอกเอื้อมมือไปล้วงภวัคคพรหมยังจะพอเป็นไปได้บ้าง แต่ก็คือสิ่งเหล่านี้นะถ้ามีศรัทธา ถ้าประกอบด้วยธรรมะห้าประการคือศรัทธาศีลสุตะจาคะปัญญา แม้แต่ปรารถนาเจโตวิมุตติปัญญาวิมุตติอันหาอาสวะมิได้ก็สำเร็จ ประกอบด้วยหนึ่งนะศรัทธามีศรัทธาในคำสอนนี้ไหม อันดับแรกก่อน ศรัทธาในพระผู้มีพระภาคผู้สอนคำสอนอันนี้ไหม ศรัทธาในคำสอนเหล่านี้ทั้งหมดไหมศรัทธาในบุคคลผู้ปฏิบัติจนพ้น เรียกว่าปฏิบัติจนประสบความสำเร็จมีพระสารีบุตรเป็นต้นแล้วไหมอันนี้เรียกว่ามีศรัทธาก่อน สองมี ศีล กายวาจาของเรานี้อนุวัตตามศรัทธานี้ไหมต่อไปสุตตะฟังเรื่องราวเหล่านี้ดีพอสมควรใช้ได้ไหมสามสละอย่างอื่นที่ ที่ไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ได้ไหมแล้วก็สุดท้ายเข้าใจในเรื่องนี้จริงๆหรือเปล่า เรียกว่าปัญญาหันศรัทธาศีลสุตะจาคะปัญญาธรรมะห้าประการนี้บุคคลถึงตั้งความปรารถนาเพื่อให้ได้ เจโตวิมุตติปัญญาวิมุตติอันหาอาสวะมิได้ก็ก็สำเร็จ พันก็ขอให้ปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรมนี่ก็ปิ๊งแล้วนะวิเศษแล้ว